สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชออกวัดพันอ้น ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง พิธีใหญ่พิธีเดียวกับสร้างรูปหล่อครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งสองค่ะ รุ่นนี้จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีร่วมปลุกเสกนะคะ แล้วก็รายนามพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สภาพองค์พระก็คือสวยสมบูรณ์เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเพียงเล็กน้อย ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ